ครับผมสวัสดีครับผมเคยิ่งเจริญเครดิตครับก็มาทำวิดีโอลงในเพจรอกตกปลามือสองอีคืออีคือนะครับอ่าตัวนี้ลงภาพนิ่งไปแล้วก็มาเปิดการมองเห็นซะหน่อยก็เลยมาทำเป็นวิดีโอให้ นะได้เลือกได้รับชมและได้ดูถึงระบบการทำงานของมันนะครับนี่ รอบตัวนี้ก็ หกจุดสาม ก็ถือว่าเป็นรอบอ่า รอบกลางใช้งานเลยนะครับนี่อ่า ดูผมหมุน นี่ครับ ตัวนี้มันเวลาตีสายออกแล้วตัวเกียร์สายสังเกตไหมครับตัวเกียร์สาย ตัวเกียร์สายเขายังวิ่งอยู่นะครับไม่ใช่อยู่กับที่นะครับอ่าตัวเกียร์สายมันก็จะจะวิ่งอยู่ด้วยนะครับเวลาตีสายออกไปเนี่ยมันก็จะ อ่า เกียร์สายให้ เรียงสายให้ด้วยนะครับนี่ อืม ตัวนี้เบรก เบรกตัวนี้ถือว่าดีเลยนะครับหนักเลยนะครับดันไม่ไปเลยนะครับตัวนี้นิยมตกตกปลาพวกปลาบ่อนะครับ ปลาปลาสวายมันตัวเล็ก ตัวเล็กเล่นสนุกน้ำหนักไม่เยอะครับผม ชอบเขาชอบเล่นกันนะเอาไปเล่นสวายบ่อกันนะ นี่ ก็สภาพโดยรวมก็ยังถือว่าโอเคอยู่นะครับ อ่ารอกใช้งานได้ปกติทุกระบบเลย ดีดสับล็อกดีด ทุกดอกนะครับไม่ติดไม่ตายนะครับนี่ สิบครั้งก็คือสิบครั้งนะครับอ่าครับ ตัว ตัวที่ให้มาเป็นเม็ดลานะครับเม็ดลามีสองเม็ดนะครับอยู่ทางด้านนี้นะครับตัว ตัวปรับหน่วงก็ยังสามารถปรับใช้ได้สติกเกอร์ที่แปะนี้ไม่มีอะไรนะครับแค่ให้ให้มันเห็นว่า spool มันหมุนนะครับอ่าเพราะว่ามันเป็นสีดำแล้ว spool นี่สวยงามนะครับ spool ไม่มีรอยคราบน้ำกัดเลยนะครับ อ่าก็มีริ้วรอย การวาง แค่ตรงนี้เองนะครับนี่ริ้วรอยของการวาง อ่าก็ สวยครับรอกตัวนี้ก็เลยเอามา เปิดค่าการมองเห็นในเพจดูบ้างนะครับนี่ ลงไปในเคยิ่งเจริญเครดิตแล้วก็อ่ายังเงียบๆอยู่ก็เลยมานี่ครับเป็น Abu Ambassador นะครับอันนี้ Ambassador มันเขียนว่า Royal Express นะครับขนาดตัวของเขานี่เท่ากับประมาณ Abu สี่หกศูนย์ศูนย์นะครับตัวเล็กๆ สี่หกศูนย์ศูนย์ อ่าตัวนี้ ตัวนี้ ผมเห็นแวบๆอ๋อ made in made in Sweden นะครับ made in Sweden อ่าเห็นไหม อ่า หนอบหนอบเป็นหนอบเป็นยางนะครับไม่เหนียวนะครับหนอบยังเป็นยางนุ่มๆครับไม่เหนียวนะครับ ฝาอ่า ไม่แน่ใจว่ามันมีมันมีตาอยู่ตรงนี้ด้วยหรือเปล่าผมไม่แน่ใจน่าจะมีนะผมไม่แน่ใจเหมือนกันอ่า ครับก็ลอง พิจารณาดูครับผมกับรอกลื่นๆแบบนี้นะครับนี่ นี่ครับ อ่า มันจะไม่ลื่นเท่าเท่ารอกที่ที่ตัวเกียร์สายไม่วิ่งนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันจะมีโหลดภาระของตัวเกียร์สายด้วยนะครับ มันก็เลย อ่า เห็นไหม ครับ อ่า ประมาณนี้ครับ อ่า เนาะก็ลองตัดสินใจดูครับ ฝากไว้อีกหนึ่งผลงานครับ